มันจะดีมากแค่ไหนกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถฝึกทักษะใหม่ๆ ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุด และแน่นอนครับ หลายคนคงไม่สนุกเลย จนกว่าจะทำมันเสร็จ นั่นก็คือสิ่งที่คุณอยากจะทำตอนนี้นะ โปรเจกต์ชีวิตก็ได้ จะเป็นทักษะก็ได้นะครับ แต่ว่าทุกทักษะหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่ากำแพงแห่งความหงุดหงิดครับ เคยเป็นไหมที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างให้เสร็จ แล้วมันก็ไม่เสร็จ แล้วมันก็หงุดหงิด มันเหมือนกับว่ามีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นตลอดเลยเป็นต้น คุณไม่อยากจะหยุดเรียนรู้ คุณไม่อยากจะหยุดพัฒนาตัวเอง แต่ว่ามันก็มักจะมีความรับผิดชอบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเสมอ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีเวลาว่างมาก แต่คุณก็อยากจะใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นจงทำงานให้ชาญฉลาดกว่าเดิม ไม่ใช่ทำหนักกว่าเดิม กระบวนการฝึกทักษะเนี่ยไม่ใช่เรื่องของจำนวนชั่วโมงนะครับ แต่ว่าคุณทำอะไรกับเวลาที่คุณมีต่างหาก หลายคนอาจจะคิดว่าฉันต้องมีเวลาเยอะๆจึงจะเรียนรู้ได้ ฉันต้องว่างก่อนนะ หลังจากที่ฉันทำงานหรือว่าใช้เวลากับครอบครัว ฉันต้องมีเวลามากประมาณสัก 48 ชั่วโมงอะถึงจะทำได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยใช้เวลาทำอะไรมากกว่า แนวคิดหนึ่งนะครับที่แกลดเวลเคยพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือสิ่งที่เรียกว่ากฎ 10,000 ชั่วโมง จากการวิจัยของดร.เค แอนเดอร์ เอริกสัน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสำเร็จอะไรบางอย่าง ให้ใช้เวลากับมัน 10,000 ชั่วโมง และคุณก็จะสามารถสำเร็จแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นได้ แต่เชื่อเถอะครับว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย คนส่วนมากมีเวลากี่ชั่วโมงครับต่อวัน 2-3 ชั่วโมงแค่นั้นครับ ก็ถือว่าโชคดีแล้วจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราต้องใช้เวลาฝึกฝนนานขนาดนั้นเนี่ยเพื่อจะเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะทนลำบากไปทำไม นั่นเป็นเหตุผลที่คนส่วนมากเนี่ยไม่อยากจะฝึกจริงไหมครับ เพราะว่ามันอาศัยระยะเวลานาน การที่จะเก่งระดับโลกได้นั้นอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมง ไปกับการฝึกการพยายามอย่างจดจ่อ แต่การพัฒนาทักษะให้ดีที่สุดในระดับที่คุณต้องการเนี่ย ณ ปัจจุบันมันอาศัยความพยายามน้อยกว่านั้นครับ นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรลดความสำคัญของสิ่งนั้นนะ แต่ว่าเราจะทำสิ่งที่เรียกว่าการฝึกอย่างจดจ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการฝึกอย่างตั้งใจแล้วก็เป็นระบบ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการฝึก แต่คำถามก็คือเราจะต้องใช้เวลาในการฝึกจดจ่อมากแค่ไหน จึงจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ขอบอกเลยว่ามันน้อยกว่าที่คุณคิดไว้เลยครับ จงจำไว้เลยว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ การยึดหลักความพอเพียงคือกุญแจสำคัญครับ ในการที่คุณจะฝึกทักษะอย่างรวดเร็ว และแน่นอนครับ การฝึกทักษะเนี่ยปล่อยให้กฎ 10,000 ชั่วโมงเป็นเรื่องของพวกมืออาชีพเขาทำกัน แต่เราเนี่ยจะเริ่มที่ 20 ชั่วโมงเท่านั้นครับ หากคุณตัดสินใจจะต่อยอดทักษะให้ไปถึงระดับผู้เชี่ยวชาญ คุณก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จมากขึ้น เพียงแค่คุณเริ่มต้นจาก 20 ชั่วโมงแรกให้ได้ก่อน คุณจะต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ อยากได้อะไร คุณจะเรียนรู้เรื่องอะไร แล้วคุณก็แค่ฝึกอย่างชาญฉลาด แล้วก็สร้างกิจวัตรประจำวันในการฝึกขึ้นมา คุณก็จะมีการพัฒนาที่รวดเร็วและต่อเนื่องครับ โดยที่ไม่ต้องอาศัย 10,000 ชั่วโมงเลย การฝึกทักษะอย่างรวดเร็วเนี่ยมันคืออะไร มันแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนหลักดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ ให้คุณแบ่งทักษะของคุณเนี่ยออกเป็นส่วนย่อยๆให้มากที่สุด สมมติว่าคุณมีทักษะอะไรที่จำเป็นต้องฝึก แบ่งเป็นงานย่อยครับที่คุณจะต้องไปฝึกมัน และข้อที่ 2 ครับ เรียนรู้แต่ละทักษะย่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อันใหญ่ เรียนรู้ตัวย่อยของมัน ให้มากพอ แล้วก็นานมากพอที่คุณจะฝึกมันได้อย่างชาญฉลาด อันที่ 3 ครับ การกำจัดอุปสรรคทางร่างกาย จิตใจ แล้วก็อารมณ์ที่ขัดขวางการฝึก คือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณหงุดหงิดใจไหมครับหงุดหงิด เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับคุณ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้เพียงพอเป็นต้นนะครับ และข้อที่ 4 ครับ ทักษะย่อยที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณเอาไปฝึกอย่างน้อย 20 ชั่วโมงก็พอ หมายความว่าเราจะไม่เลือกฝึกทักษะใหญ่ เราจะฝึกจากของเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างน้อย 20 ชั่วโมง แล้วค่อยไปทักษะที่ 2 3 4 เป็นต้น สมมติว่าคุณจะต้องฝึกเรื่องการพูด แล้วคุณแบ่งทักษะย่อยออกเป็น 4 ทักษะนะครับเป็นทักษะย่อยเนาะอย่างเช่นการออกเสียง การหายใจ การแสดงภาษากายอย่างเงี้ยเป็นต้น คุณก็ฝึกทีละอย่างก่อน อย่างน้อย 20 ชั่วโมง คุณแค่ต้องตัดสินใจก่อนว่าทักษะอะไรที่คุณจะฝึก แล้วก็ซอยเป็นทักษะย่อย ตัดสินใจเลยครับว่าคุณจะฝึกอะไร หาวิธีการที่ดีที่สุดกำหนดระยะเวลาในการฝึกแค่นั้นเอง จากนั้นก็ให้เวลากับทักษะย่อย 20 ชั่วโมง และนี่เป็นสรุปตอนช่วงต้นนะครับ ระยะเวลาที่คุณจะต้องใช้ในการฝึกทักษะใหม่ มันขึ้นอยู่กับว่า คุณเต็มใจแล้วก็ยินดีจะลงทุนในด้านเวลา เพื่อฝึกอย่างจดจ่อหรือเปล่า คุณพร้อมจะลองผิดลองถูกไหมครับ คุณพร้อมจะต้องการมันมากแค่ไหน จงอย่าคาดหวังผลลัพธ์เพียงแค่ชั่วข้ามคืนในการฝึก แต่มั่นใจเลยว่าคุณจะเติบโต ถ้าหากคุณอยากจะมีทักษะใหม่ๆ คุณจะต้องฝึกทักษะนั้นในสถานการณ์จริง เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีทักษะอย่างรวดเร็ว คือมีการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตรงหน้า มันจะดีกว่าการที่คุณเนี่ยเรียนรู้อย่างเดียว มันไม่มีทางเพียงพอหรอกครับ เพราะว่าทฤษฎีกับการปฏิบัติมันไม่เหมือนกัน และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกทักษะใหม่ให้เก่งอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งอย่างก็คือการฝึกซ้ำครับ การฝึกซ้ำก็คือคุณทำสิ่งนั้นซ้ำๆ การฝึกซ้ำจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คุณมีทักษะพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกทักษะมาก่อนว่าคุณอยากจะฝึกทักษะอะไร แล้วทำสิ่งนั้นซ้ำๆ พอเวลาที่คุณฝึกสิ่งใดซ้ำๆเนี่ย ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยไปได้เร็วขึ้นครับ เพราะว่าคุณคุ้นเคยแล้วก็ชินกับพวกมันแล้ว คนส่วนมากเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถเก่งได้ เพราะว่าพวกเขามีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ Fixed Mindset นะครับ เขามองว่าทักษะและความสามารถเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นพรสวรรค์ติดตัวมาแต่กำเนิด เราเกิดมาพร้อมกับความสามารถที่จำกัด แบบนี้ไม่โอเคเลยนะครับ คุณจะต้องคิดแบบยืดหยุ่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีกรอบคิดแบบเติบโต คุณจะสามารถมองว่าทักษะต่างๆเนี่ยฉันฝึกได้ เพียงแค่ฉันเนี่ยมีกรอบความคิดที่ใช่ซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทุกคนเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากพรสวรรค์แต่ทุกอย่างสามารถฝึกได้ อันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณมี mindset แบบเติบโตนะครับ วันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจำ mindset ที่ถูกต้อง เราทุกคนสามารถฝึกทุกทักษะที่ต้องการได้ เพียงแค่เราเนี่ยฝึกที่จะจดจ่ออย่างชาญฉลาดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเพียงคุณมีความตั้งใจทุกอย่างก็สามารถทำได้ เพราะว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นครับ ซึ่งนักประสาทวิทยาเนี่ยอธิบายว่า สมองของคุณจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม การลงมือทำแล้วก็ผลจากการกระทำของคุณเสมอ ในขณะที่คุณเรียนรู้ทักษะใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่ใช้ร่างกายหรือความคิด ทุกอย่างจะเชื่อมโยงกับเซลล์ประสาท และสมองคุณก็จะเปลี่ยนไป นั่นหมายความว่าถ้าคุณกำลังฝึกใช้ทักษะภาษากายหรือภาษาคิดต่างๆ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ประสาท ถ้าเกิดว่าคุณทำซ้ำมันมากพอนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่งอย่างที่บอกนะครับ คุณจะต้องลงมือทำในสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องไปฝึกจริงๆ และสุดท้ายเนี่ยกล้ามเนื้อสมองคุณครับ เซลล์ประสาทคุณเนี่ยจะทำงานประสานกันเป็นอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเคยเห็นคนที่พูดโดยไม่ต้องใช้โพยไหมครับ คุณเคยเห็นคนที่เขาเนี่ยมีความจำดีไหมครับ ซึ่งนั่นไม่ใช่ความจำหรอกครับ มันเป็นเรื่องของเซลล์ประสาท มันเป็นเรื่องของการทำงานที่สอดคล้องกันระหว่างสมองกับความคิดที่พวกเขาเนี่ยฝึกซ้ำกันมา เวลาที่คุณเนี่ยจะให้ร่างกายและความคิดเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณอาจจะทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ข้อ 1 ขั้นตอนของการทำความเข้าใจ เป็นขั้นตอนว่าเราต้องการเรียนรู้อะไร เราต้องการค้นหาวิธีใด เรา list ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เรียนรู้มันก่อน ข้อ 2 ครับ ขั้นตอนของการเชื่อมโยงก็คือ คุณเอาสิ่งที่คุณเนี่ยได้เรียนรู้เนี่ยออกไปลงมือทำไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ ร่างกายคุณก็จะตอบสนองมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าคุณก็จะให้เซลล์ประสาท กล้ามเนื้อสมองทุกๆอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกัน เวลาที่เราเนี่ยกำลังเอาไปลงมือทำเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันนะครับ และขั้นที่ 3 ครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำซ้ำเนี่ยคุณก็จะสามารถทำได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะเก่งอะไรแล้วเราก็เรียนรู้เอาไปลงมือทำแล้วมันก็จะกลายเป็นคุณครับ เพียงแค่คุณทำซ้ำๆ mindset หรือว่าความคิดนะครับ มันก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณฝึกมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแข็งแกร่ง ไม่มีหรอกครับ บางคนบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราเรียนรู้เยอะไปเนี่ย เราจะสมองแตกหรือเปล่า ไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่าคุณฝึกฝนซ้ำๆจนคุณอาจจะรัก ชอบมันหลงใหลมัน มันก็จะสนุกนะครับในการฝึกซ้ำ สุดท้ายแล้วเนี่ย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นคุณแค่นั้นเองครับ และต่อไปนี้เป็นหลักการสำคัญ 10 ข้อ ในการที่คุณจะฝึกทักษะอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อแรกครับ ให้คุณเลือกทำสิ่งที่คุณสนใจจริงๆซะก่อน ค้นพบว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาทำทุกอย่างในสิ่งที่พวกเขารักแล้วก็สนใจจริงๆนะครับ ข้อ 2 ครับ ทุ่มเททีละทักษะ อย่างที่บอก ทักษะใหญ่เนี่ยต้องซอยเป็นทักษะย่อย แล้วคุณก็ฝึกทักษะย่อยนั้นให้จบ สมมติว่ามีทักษะ A B C คุณฝึก A ให้จบก่อนที่เป็นตัวย่อย แล้วคุณค่อยมาฝึก B ฝึก B จบ คุณค่อยไปฝึก C แบบนี้เป็นต้น ข้อ 3 ครับกำหนดระดับทักษะที่ต้องการ ข้อ 4 ย่อยทักษะที่คุณอยากจะฝึกครับ ข้อ 5 ก็คือ หาเครื่องมือที่จำเป็น ข้อ 6 กำจัดอุปสรรคในการฝึกทั้งความคิด ความเชื่อ อารมณ์ สุขภาพของคุณเป็นต้น ข้อที่ 7 ครับกำหนดระยะเวลาให้การฝึกทักษะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกการพูดยกตัวอย่าง คุณบอกว่าคุณจะฝึกไลฟ์สดตอน9โมงเช้าโอเค คุณก็กำหนดมาเลย แล้วพอพรุ่งนี้คุณจะฝึกตัดต่อวิดีโอ คุณก็กำหนดมาเลยครับว่าคุณจะฝึกมันได้เวลาไหน ข้อ 8 ครับ สร้างผลตอบรับที่รวดเร็ว ข้อ 9 จับเวลาฝึกเป็นช่วงๆ ข้อ 10 เน้นปริมาณและความเร็ว อุปสรรคในการฝึกที่คุณจะต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ก็คือการไม่เตรียมตัวให้พร้อมก่อนการฝึก การขาดแคลนทรัพยากรเป็นครั้งคราว การไขว้เขวเพราะว่ามีสิ่งแวดล้อม เช่นโทรทัศน์ รายการทีวี เป็นต้น หรืออาจจะเป็นอุปสรรคทางอารมณ์ เช่น ความสงสัย ความกลัว เป็นต้น คนส่วนมากติดเรื่องนี้นะครับ เวลาที่เริ่มฝึกทักษะใหม่ๆเนี่ย อยากจะให้ผลการฝึกออกมา perfect สมบูรณ์แบบ แต่นั่นแหละครับ มันจะทำให้คุณไม่กล้าลงมือทำสักทีจริงไหมสำหรับใครที่ติดเรื่องการลงมือทำตอนนี้ก็น่าจะโดนใจเลยนะครับ มันจะทำให้คุณหงุดหงิดแล้วก็ไม่ชอบตัวเองเลย ผลของการฝึกทักษะเนี่ยก็จะห่างไกลความเจริญครับ คือไม่สำเร็จสักที เพราะฉะนั้นแทนที่คุณเนี่ยจะพยายามทำให้มัน perfect หรือสมบูรณ์แบบ คุณควรมุ่งเน้นไปที่ปริมาณและความเร็วให้มากที่สุดจะดีกว่า นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องการการดีพอครับ แต่คุณต้องการที่จะใช้เวลากับการฝึกจริงๆ นั่นก็คือการโฟกัสจดจ่อ เน้นไปที่ปริมาณก่อน และทันทีที่คุณจะเริ่มฝึกทักษะใหม่ ความสามารถของคุณจะพัฒนาขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัด ภายในระยะเวลาที่สั้นมาก เคล็ดลับก็คือจงเริ่มฝึกให้เร็วที่สุด เริ่มให้ได้ก่อน ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องห่วง perfect หรือกังวลเกี่ยวกับการฝึกหรือผลลัพธ์ของมัน แค่ลงมือฝึกจริง ๆ ก็พอ จงใช้เวลาเนี่ยที่ใช้ในการฝึกทักษะให้มาก และถามตัวเองว่าฉันทำได้ดีขึ้นมากกว่าวันก่อนแค่ไหน คือคุณจะเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเก่งมากขึ้นทุกที เพราะว่าคุณไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับใคร คุณแค่ดีกว่าวันก่อนแค่นั้นเอง สิ่งสำคัญนะครับในการที่คุณจะฝึกทักษะได้ดีก็คือ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการฝึก ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมจริง แล้วคุณเนี่ยก็จะสามารถทำได้สำเร็จมากขึ้นครับ เพราะว่ามันมีอารมณ์มันมีพลังงานที่จะทำให้คุณเนี่ยฝึกอย่างจดจ่อและสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าคุณอยากจะฝึกภาษาใช่ไหมคุณก็ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝรั่งเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นต้น คุณก็จะสามารถพูดได้เร็วกว่า สรุปแล้วก็คือจงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเมื่อคุณมีโอกาส เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีความรัดกุม ไม่สามารถหนีออกจากสภาพแวดล้อมนั้นได้ เพราะฉะนั้นการฝึกจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ข้อเสียของการอยู่ในสภาพแวดล้อมจริงก็คือ คุณจะต้องมีการโฟกัสจดจ่ออย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งดีและเสีย แต่ว่าถ้าพูดถึงดีมากกว่าก็คือ ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เอื้อต่อความสำเร็จมันก็ย่อมดีมากกว่าจริงไหมครับ และนี่เป็นหลักการ 10 ข้อสำหรับการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 1 นะครับ หาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับทักษะนั้นก่อน แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่อาจจะ support เกี่ยวกับการฝึกทักษะนั้นนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ลงมือทำสิ่งที่ไม่เข้าใจ คนส่วนมากเนี่ยมักจะรอลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้ว แต่บางครั้งการฝึกทักษะใหม่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าทักษะใหม่ คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ต้องเต็มใจฝึกครับ ข้อ 3 ครับ มองหาแบบแผนหรือต้นแบบความคิดและภาพที่เชื่อมโยง คุณอาจจะมองหาคนที่เขาสำเร็จแล้วในเรื่องนั้น ในสิ่งที่คุณอยากจะฝึกทักษะนั้นมาเป็นตัวอย่างก็ได้ ว่าเขาฝึกยังไง เขาคิดยังไง เป็นต้น ข้อที่ 4 ครับ ฝึกคิดมุมกลับ วิธีที่ขัดกับสามัญสำนึกของคุณ จะช่วยให้คุณได้เข้าใจการฝึกทักษะใหม่มากขึ้น นั่นก็คือการพิจารณาถึงหายนะไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าทุกสิ่งที่คุณทำเนี่ยผิดพลาดไปหมด แต่จะเป็นอย่างไรถ้าผลลัพธ์ออกมาเลวร้ายที่สุดเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเทคนิคการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าการคิดมุมกลับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้มากเลย ข้อที่ 5 การพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อตั้งความคาดหวังที่เหมาะสม ข้อที่ 6 กำจัดสิ่งล่อใจที่อยู่รอบตัวของคุณซะ ข้อที่ 7 ทบทวนความจำเป็นระยะ เอามาลงมือทำเป็นระยะ ข้อ 8 กำหนดขั้นตอนมาตรฐานและรายการตรวจสอบ ข้อ 9 คาดเดาและทดลอง ข้อ 10 อย่าฝืนตัวเอง สมองและร่างกายของคนมีความต้องการตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ การพักผ่อน อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้รับสิ่งนั้นอย่างเพียงพอ ประสิทธิภาพการทำงานก็จะลดลงด้วย ในชีวิตจริงเนี่ยของการฝึกทักษะเนี่ยมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากมายหรอกครับ เราแค่พยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จก็พอ คุณอาจจะฝึกจับเวลาของคุณเป็นช่วงๆก็ได้นะครับ เช่น อ่านหนังสือ 10 นาที ฝึกบางอย่างเนี่ย 20 นาทีเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณฝึกจับเวลา คุณก็ทำแค่เวลานั้นเอง แล้วต่อมาเนี่ยพอคุณทำเก่งละ คุณทำซ้ำได้ คุณก็แค่ขยายเวลา เช่น ตอนแรกเนี่ยคุณนั่งสมาธิที่ 10 นาที อาทิตย์หน้าเป็น 15 นาทีได้ไหม อาทิตย์ถัดไปเป็น 20 นาทีได้ไหม เป็นต้น หรือคุณอาจจะบอกกับตัวเองว่า ฉันจะกำหนดเวลาให้ตัวเองเนี่ย 1 ชั่วโมงทุกวัน เพื่อฝึกบางอย่างที่ฉันอยากจะฝึก ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทักษะย่อยนะครับที่คุณได้ list ออกมาแล้ว จงทำสิ่งที่ซับซ้อนยากๆเนี่ยให้เป็นสิ่งที่ง่าย โดยการเอางานย่อยเนี่ยมาทำก่อนนะ แล้วก็ใช้เวลากับงานย่อยนั้น 20 ชั่วโมง เพื่อฝึกจดจ่ออย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณฝึกสมองคุณฝึกกล้ามเนื้อเซลล์ประสาทคุณ ให้คุณได้ทำสิ่งนั้นเป็นกิจวัตรประจำวันใน 20 ชั่วโมงแรก พอคุณทำจบคุณค่อยเปลี่ยนเป็นทักษะย่อยใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆ เดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆ เดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับเป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ